คุณหมอ ให้กำลังใจคนไข้หน่อย คุณยายแกเป็นเอดส์
พูดหยอกเอกโพดังอีกโพแดงอีกข้างหลังอีกดอกอีก
ตากล้องนะคะว่าตากล้องนี่เพิ่นเป็นผู้ใดมาจากไหนน้อยมีคนอยากรู้จักชื่อเสียง
ขึ้นมาใช้แต่ถ้าประชาชนไม่ทำโครงการก็ไม่ได้ผลค่ะอันนี้คือความเป็นจริง
กว่า 10 ปีที่ผ่านมาได้เกิดโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมในเขตปราจำกัด มีพื้นที่สัมปทานกว่า 400 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมจังหวัดกาฬ
เป็นคนที่บ่เคยเข้าใจในเรื่องนี้คือกัน แล้วพอมื้อหนึ่งเจ้าของได้
ควรอยู่นะครับอันนี้ขอฝากไว้ครับ พี่น้องถ้า
มีทางเขาได้มาเสนอให้จ่ายให้ผู้นำจังซี้ค่ะ แต่ว่า อันนี้เป็นวิดีโอชุดนี้แล้วก็สู้กันเป็นแนวอย่างอื่นบ้านเฮาเพิ่นว่าบ้านไปถามผู้นำ
เราจะพี่น้องบัดสร้างยังจำได้ว่าน้ำบัดสร้างอยู่ที่วัดนี่แต่ว่านี่คือ
ใส่หลายขึ้นแม่นบ่ค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งข้อมูลชุดนี้เด้อค่ะ ว่าเป็นฝ่าจักหน่อย อันนี้คือพื้นที่ปิโตรเลียมที่อยู่ในทะเล สีเหลืองๆเลยค่ะ สังเกตเบิ่งนะคะ เป็นปิโตรเลียมที่อยู่บนบกข้อมูลของบริษัทที่เอาเขากลับไป บริษัทต่างชาติค่ะ เขาได้กำไรมหาศาลจากบ้าน
เรื่อยรู้แต่ว่าปลามันจะเป็นอะไรอ่ะมันเป็นหัวโตๆแล้วก็ตาย แสบจมูกแล้วก็ คอขึ้นมาเรื่อยๆใต้แนวท่อก๊าซธรรมชาติความ
อันนี้เป็นป้ายที่ติดอยู่รอบๆบริเวณค่ะ เพราะว่าการขุดเจาะนี่เขาสิมีการส่งท่อก๊าซไปเพื่อไปลงแยก ท่อเนี่ยค่ะ เขาสิฝังลงปวดค่ะทั้งที่ทางสิเขาไปหลุมเนี่ย มีไฮออยล์ แต่เขามาติดจังสี่ค่ะ ห้ามบุกรุกถนนส่วนบุคคล อนุญาตเฉพาะอภิโก้เท่านั้น ห้ามรถอ้อยผ่านโดยเด็ดขาดป้าดทางไปไฮไปหน้าทางสิไปเส้นนั้นผู้ใดอยู่ไฮอยู่หน้าทางหันปลูกอ้อย สิแบกผ่านทางมาบ่บัดทีนี้
สี่มีดได้แค่นี้แหละมันจะเป็นยังไง บอกดูมันจะกี่มีดนับดูก็ได้ มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นของมันอยู่สี่มีด จะมีอยู่ นี่พวกกินกันนะนี่ สองมีดนี่สองมีดสามมีด
ที่พี่น้องก็ได้หรอกแต่ว่ามันก็ด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่าพี่น้องก็ต้องพาผู้ไปหันต้องพาไปนี่อันนี้เขาก็ต้อง